มาอีกจังหวัดหนึ่งครับ เรื่องของการบริหารจัดการนะครับ คลังจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่โรงเรียน เอส อาร์ Resident อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นายสุเมธธีรนิติครับ รองผู้ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนประกอบการ เอส เอ็ม อี ครับ ที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ นายสุเมธธีระนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการเสริมความรู้คู่ทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยมีคลังจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ภาคผลิตและแปรรูปกลุ่มธุรกิจ การค้าปลีกส่งและธุรกิจที่เกี่ยวข้อง บุคลากรของหน่วยงานในสังกัด คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคเอกชนที่สนใจในคราวนี้ครับ เรื่องของ เอส เอ็ม อี เข้าร่วม
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เกี่ยวกับข้อกฎหมายระเบียบภาษีธุรกิจการค้าปลีกค้าส่ง และข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการธุรกิจค่ะ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งเงินทุน ที่สามารถนำไปเสริมสภาพคล่องใช้เป็นเงินหมุนเวียนได้ ปรับปรุงและขยายกิจการได้ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายกระทรวงการคลังที่มุ่งเน้นการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือว่าวิสาหกิจชุมชนในจังหวัด ให้มีศักยภาพเพิ่มยิ่งขึ้น สร้างความยั่งยืนในระบบเศรษฐกิจฐานรากค่ะ ให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืนและสอดรับกับประเด็นยุทธศาสตร์จังหวัดเพชรบูรณ์ประเด็นที่ ห้า ยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันทางเศรษฐกิจ เพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้มีความสามารถทางการแข่งขัน ส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจฐานรากเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ นอกจากนี้ยังมีบูธกิจกรรมให้คำแนะนำผลิตภัณฑ์ และให้บริการสินเชื่อของธนาคารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกด้วยค่ะ